สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมถือโอกาส นำพระ รูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม หนึ่งองค์ และ พิมพ์ขี้ตาหนึ่งองค์ มาให้ ท่านผู้ชมได้ร่วม ชมร่วมวิเคราะห์ วิเคราะห์ร่วมกันครับ คนชอบพระด้วยกันครับ พระหลวงพ่อเงินนี่ กระผมก็มีอยู่บ้างพอสมควรนะครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่ มีน้อยกว่าพระท่ากระดาน เพราะว่าผมทำงานอยู่ที่ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนี่ หลายปี ก็เลยมีโอกาส ได้พระท่ากระดานชินตะกั่วสนิมแดงมาไว้ในความครอบครอง ค่อนข้างหลายองค์ครับ หลายองค์ พระท่ากระดานชินตะกั่วสนิมแดงมีหลายองค์แล้วกระผมก็ได้นำเสนอต่อท่านทาง YouTube TikTok มา บ้างแล้วนะครับ ว่างๆกระผมก็ฉวยโอกาส หยิบเอาพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน ซึ่งมีอยู่ในความครอบครองของกับผมเองมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมบ้าง สักเล็กน้อยนะครับ ก็ เป็นพระที่กับผมเองนั้นเชื่อว่า เป็นพระแท้ทันยุค หลวงพ่อเงิน พุทธโชติ เป็นผู้ปลุกเสกลงคาถาอาคม เพื่อ แจกจ่ายแก่ ชาวพุทธ นะครับ มาเป็นเวลา ยาวนานประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ <coughs> อันกับผมนั้นนี่ เมื่อหลายปีก่อน กับผมเคยไปทำงานอยู่ในพื้นที่ เอาว่าจังหวัดกำแพงเพชรซะส่วนใหญ่ ตากพิจิตรพิษณุโลก ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสได้ สัมผัส รู้จักคุ้นเคยกับ ผู้คนในพื้นที่ หลายระดับ เอาว่าระดับพ่อเลี้ยง ก็คุ้นเคยกัน คุ้นเคยในฐานะท่าน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็มีเงินมีทอง ร่ำรวย แต่กับผมนั้น มีอาชีพ ก็ เงินเดือน ก็ไม่ร่ำรวยอะไรแต่ว่า เราสามารถจะพบปะพูดคุย เยี่ยมเยือนท่านเหล่านั้นได้ ก็ มีโอกาสได้หลวงพ่อเงิน เนื้อทองผสม กับผมได้รับมาจาก ผู้คนหลายระดับ ก็หลายองค์อยู่พอสมควรนะครับ เก็บไว้นานแล้ว ก็ได้ชมคลิปชมวิดีโอทาง YouTube TikTok ของ อบรรดา เซียนใหญ่เซียนใหม่เซียนเก่าเซียนเล็ก และท่านผู้มีเกียรติ หลายๆท่านเนี่ยครับได้นำพระ หลวงพ่อเงินมาออก YouTube ลง YouTube อธิบายความความเป็นมาเนื้อหาสาระ กระผมก็ดูไปซุ่มสังเกต ซุ่มศึกษาไป จนเป็นที่เข้าใจแล้วว่าอะไรคืออะไรนะครับ มากมายนะครับ นานาความสวย นานาความเก่าความใหม่ ก็ดูมาเรื่อยๆผมก็คิดว่าผมเองนั้นนี่ ก็มี หลวงพ่อเงินอยู่เหมือนกัน น่าจะต้องลองออกคลิปวิดีโอ โชว์ใน YouTube ให้ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่าน ได้ชมพระของผมดูบ้าง แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ไม่สามารถจะบังคับให้ท่านเชื่อ ว่าพระผมเป็นพระแท้ ได้หรอกครับ ก็อยู่ที่ท่าน บางท่านมองเห็นปั๊บ พระที่ผมนำเสนอนี่บอก เชื่อแล้วโอ้สวยจังแท้จัง บางท่านอาจจะมองปั๊บ โอ้เก๋แง่แง่ ไม่เหมือนพระผมไม่เหมือนพระตนเองเลยอย่างนี้เก๋แง่แง่ ก็แล้วแต่ ก็บังคับกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่เมื่อทาง YouTube ท่านก็ให้โอกาส ทุกๆท่านนำพระ หรือนำอะไรก็ตาม ลง YouTube นะ พูดก็พูดอะ ฟรีๆเลยครับ ผมก็ฉวยโอกาสนี้แหละครับ นำพระท่านำพระ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานมาโชว์ท่านสององค์ ดังต่อไปนี้ครับ องค์นี้ ตามที่ผมได้เรียนรู้และศึกษามาพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับองค์นี้ผม ได้รู้ว่า เป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม ส่วนประวัติการสร้างอย่างไรสร้างที่ไหน ผมคงไม่กล่าวถึง เพราะก็คงจะกล่าวลอกกันไปเรียนกันมา เหมือนเหมือนกันนะครับ จะไปกล่าวเป็นอย่างอื่นไม่ได้ สำหรับ การสร้างผู้สร้างสร้างวัดไหนสร้างเมื่อไหร่ ผมคงไม่กล่าว ถึงตรงนั้น ผมจะกล่าวในลักษณะของเนื้อหาสาระของพระองค์ที่ผมนำแสดงนี้นะครับ ว่ามีความเก่า สมเหตุสมผล สมอายุร้อยกว่าปีนะครับ ความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับ พิมพ์ทรง ก็แต่ละองค์ที่หลายๆท่านมาแสดงก็มันไม่ได้ตรงกันทีเดียวหรอกครับเพราะท่านไม่สร้างทีเดียว ท่านก็สร้างของท่านไปเรื่อยๆก็อาจจะมีแปลกไม่เหมือนกันไปบ้าง อันนี้ผมไม่เคยเอาไปคิด แต่บางคนอาจจะมาคิดว่าต้องเหมือนกันอย่างนู้นอย่างนี้จุดตรงนั้นจุดตรงนี้ ก็พูดอย่างนี้ก็พูดเอาพระตัวเอง และจะบังคับให้พระของคนอื่นเนี่ยมีตำหนิเหมือนกับของท่าน อันนั้นก็ว่าเห็นแก่ตัวไปหน่อย ความจริงอ่ะไม่เหมือนกันทีเดียวหรอกครับ เพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านสร้างหลายวาระ ท่านสร้างไปเรื่อยๆ เท่าที่ทราบท่านปลุกเสกแบบง่ายๆซะด้วย เป่าคาถาอาคมเฟี้ยงจบ แต่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์เหลือหลายนะครับ ยิ่งใหญ่มาก เข้มขลังขมังเวท ไม่ได้มานั่งทำพิธีอะไรตามที่มีคนกล่าว เหมือนเป่าไข้คนป่วยอย่างนั้นนะครับ แต่นี่เป่าคาถาอาคมลงไปในพระ เสกไม่กี่คำแล้วท่านก็เป่าเฟี้ยงลงไปเลย ในองค์พระนี่ สร้างก็สร้างแบบโบราณโบราณ เป่าก็เป่าแบบคาถาอาคม ออกมาจากหัวใจของท่านนะครับทำให้พระหลวงพ่อเงินนี่ เข้มขังดังกระชอน รู้ทั่ว แม้ชาวต่างชาติ ก็ยังนิยมชมชอบสำหรับพระองค์นี้เป็นพระที่ผมมีไว้ในความครอบครอง ผมดูเนื้อแล้วนี่ ดูความเก่าแล้วนี่ ดูลักษณะความเปลี่ยนแปลงแล้วนี่ ผมว่าแท้ ผมนะ ผมว่าแท้ ผมไม่อยากอธิบายเพราะหลายๆท่านมีความรู้มากกว่าผมว่าแท้อย่างไร แต่ผมดูแล้วแท้ เขาดูเนี่ย ดูการสร้าง ดูเนื้อ เนื้อจัด เข้มขังขมังเวท ทุกสัดส่วน นี่ด้านหลังครับ ตำหนิต่างๆผมไม่กล่าว ให้คนรู้มากกล่าวก็แล้วกัน ผมรู้น้อยแต่มีพระแท้ ไม่ขอกล่าวผมกล่าวแต่ว่า พระองค์นี้ เก่าร้อยกว่าปี ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สามปีสี่ปีห้าปีสิบปีไม่ใช่ ความเก่าตามสายตาของผมนี่มองแล้วนี่ ร้อยกว่าปีล้านเปอร์เซ็นต์ มีสีสัน ผิดแผกแตกต่างกันออกไป ตามหลักข้อเท็จจริงของ โลหะผสม โลหะ สามสี่อย่างผสมกันเข้าไปหรือกี่อย่างไม่ทราบ เพราะสร้างในยุคนั้นบอกว่ามีอะไรก็โยนเข้าไป ผสมแน่นอน และโลหะแต่ชนิดนี่แต่ละชนิดนี่ มีความ คงทนมีความเหนียวมีความหนึก มีความแน่น ในตัวมวลสารนี่แตกต่างกัน จึงมีผิวพรรณ ที่ แบ่งแยกสีสันออกมาบ้าง เมื่อการเวลาหลายร้อยปี สำหรับ พระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ก็คือ องค์นี้แหละครับที่กับผมมีไว้ในครอบความครอบครอง นี่ด้านหน้า ดูจมูก ตา ปาก คางหูคอพระศอ สังฆาติ ดูเถอะครับ ใต้แขนใต้มือ มีอย่างไร เชิญท่านชมนะครับ เนื้อหา เป็นอย่างไร ขี้เบ้า เม็ดเกิน เม็ดเดือด ตามที่ เซียนหลายๆท่านกล่าว ก็มีนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เป็นตุ่มๆบางท่านอาจารย์บางท่านเรียกเม็ดหูด บางท่านเรียก เม็ดเดือด จุดเดือดเม็ดเดือดนี่ครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมีมากเกินไป มีแบบพอดีพอดีอย่างนี้ครับ คมชัดนะครับ ไม่ได้เบลอเลยนะครับ คมชัดครับ คมชัดครับทุกสัดส่วน ผมว่า ผมพูดส่วนตัวของผมนะครับ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ชมองค์ต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ชมองค์ต่อไปครับ องค์ที่สองวันนี้นำมาสององค์ มีผู้รู้เคยพูดว่า พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ มีพิมพ์จมูกโต จมูกจะใหญ่มาก กับพิมพ์จมูกเล็ก ฉะนั้น กระผมก็คงไม่ต้องอธิบายมีผู้รู้อธิบายไว้อย่างนั้นนะครับ มีจมูกเล็ก จมูกใหญ่ แต่สำหรับเนื้อต่างๆนะ เป็นทองผสม ทองแดงสังกะสีและอาจจะมีทองอื่น โยนเข้าไป มีผู้บริจาคก็จะใส่เข้าไป ทำให้มี มากมาย หลายมวลสารอยู่ ในองค์เดียวกันนะครับ ต่างกรรมต่างวาระที่สร้างนี่ ก็ได้มวลสารมาไม่เท่ากันหรอกครับ ไม่มีการชั่งกิโล แล้วค่อยใส่ไม่ใช่ มีอะไรก็ใส่เข้าไป เพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านถือถือความศักดิ์สิทธิ์เป็นหลัก ไม่ได้มาถือว่ามวลสารจะต้องเท่านั้นขีดเท่านั้นกิโล ไม่ได้ซื้อได้หา ผมเชื่อว่าเป็นการบริจาค จึงเอาความแน่นอนไม่ได้ว่าจะกี่ขีดกี่กิโลน้ำหนักนั้น คงไม่ได้ใช้ในยุคนั้นนะครับ บริจาคมาได้เท่าไหร่ก็ทำไป เสกคาถาอาคมเข้าไปเป่าเฟี้ยงลงไปก็ศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ ต่อสายตาท่านผู้มีความรู้บ้าง ก็คือความเก่าการเวลา เปลี่ยนแปลงโลหะนั้น เป็นอย่างไร ส่วนตำหนิต่างๆนั้น ก็ผมไม่ค่อยรู้ รู้แต่ว่า พระแท้ เป็นอย่างที่ผมกำลังนำแสดงอยู่นี้นะครับ แม้แต่ราคาผมก็ยังไม่รู้เลยเพราะผมไม่เคยขาย แต่มาบัดนี้เนี่ยผมคิดว่า พระอยู่กับผมนานแล้วหากใครจะ เห็นว่าเป็นพระแท้คิดว่าเป็นพระแท้นะครับ จะแบ่งปันก็ ก็โทรเข้ามา มาคุยกัน ได้นะครับแบ่งปันได้นะครับเพราะว่าผมครอบครองไว้นานแล้วผมมี ไม่ใช่องค์เดียวอ่ะพูดง่ายๆดีกว่า มีมากกว่าหนึ่งองค์สององค์สามองค์มีมากกว่านั้น พอที่จะแบ่งปันได้ ถ้ามีผู้สนใจก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เจ็ด หก มาชมดูครับว่าที่ท่านมองเห็นอย่างนี้นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับที่กำลังหมุนอยู่นี่ มันเป็นสิ่งที่ ทำปลอมขึ้นมาหรือไม่ หรือมันเป็นธรรมชาติของการสร้างพระ และความเก่าของกาลเวลา จึงทำให้เกิดสีสันและการแตกร้าวหรือการยุบย่นต่างๆมีอย่างนี้ครับ นี่ด้านหน้า บางคนบอกว่าปากต้องสวยปากต้องชัดเจน คนถ้าเคยเล่นพระปลอมจนเคยตัว ปากก็ต้องคมชัดริมฝีปากต้อง การหล่อพระ หล่อโบราณ ความร้อน ก็บังคับไม่ได้ตั้งองศาไม่ได้ไม่เหมือนเตาแก๊สทุกวันนี้ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ เตาไฟฟ้าใช้ฟืน เผาลงไป ความร้อนไม่แน่นอนฝนตกฟ้าร้อง ความเดือด ของตะกั่ว บางทีเทลงไปไม่เท่าไหร่ก็เย็นแล้วก็มี เพราะว่าความเดือดไม่ถึงจุดสูงสุด เนื่องจากว่าการบังคับความร้อน ทำไม่ได้เหมือนปัจจุบันจึงทำให้บางจุด หล่อไม่เต็ม ตะกั่วไหลเข้าไปไม่เต็ม ปากก็ออกมาในรูปในรูปลักษณะที่แตกต่างกันไป บางองค์ได้หล่อได้เต็มพอดีปากก็จะสวย ก็ไม่จำเป็นเนี่ย จะเอาความสวยหรือความศักดิ์สิทธิ์ ก็สวยๆเยอะแยะครับ ถ้าพระจันทร์ จะเอาปากสวยขนาดไหนก็เอาได้ พระแท้เป็นอย่างนี้แหละครับ พระบางวัดเนี่ยนะครับ ที่สร้างขึ้นมา ไม่ใช่พูดนะครับ ดูพระรูปหล่อ ของหลวงปู่บุญนี่ก็ได้ พระของหลวงปู่บุญ โดยเฉพาะพระรูปหล่อ เนื้อทองผสมหรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลหะเนี่ย พระของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ไม่ค่อยสวยนะครับ ทั้งปากทั้งตาทั้งอะไรไม่ค่อยสวยดูได้ แต่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วโอ้โหไม่ต้องพูดถึง อย่างนี้ดีกว่าครับ ท่านจะบอกหาว่าปากต้องสวยๆอย่างนั้นตาต้องสวยอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่หรอกครับ พิมพ์ขี้ตานี่ไม่สวยหรอกครับหน้า ทำได้ไม่สวย แต่ถ้าเป็นพิมพ์นิยมแล้วจะมีบ้างความสวยงามเนื่องจาก สร้างตอนหลัง ที่บ้านช่างหล่อ เอาช่างจากกรุงเทพไปสร้าง ฝีมือ เชิงช่าง ย่อมเหนือกว่า ช่างชาวบ้าน ช่างชาวบ้านนะครับนี่ช่างชาวบ้าน ร่วมทำอยู่ในวัดนั่นนะครับ ก็ได้ขนาดนี้ก็หรูแล้ว ถ้าสวยกว่านี้นะครับ คิดให้หนักๆนะครับว่า ทำอยู่วันนอกช่างชาวบ้านนะทำได้สวยๆ ก็ระแวดระวังหน่อย เดี๋ยวจะกลายเป็นพระเก๊ซะก่อน นี่สวยครับเต็ม ทำทีหลังนะครับ พิมพ์ขี้ตาทำก่อนนะครับช่างชาวบ้านนะครับ นี่ยุคปรับปรุงแล้วครับ ก็สวยกว่า เททองอะไรก็เต็มกว่าปากจมูกชัดเจน เนี่ยครับ นี่พิมพ์ขี้ตาครับ นี่พิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นนิยม บี นะครับ เพราะมีมือรองอยู่ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ครับ ส่วนตำหนิอื่นใดนะ ให้ผู้ที่รู้มากๆอธิบายก็แล้วกัน ตรงนั้น อธิบายเหมือนพระของผู้รู้มาก ให้เหมือนพระของตนเองก็อธิบายไปแต่ผมไม่รู้ขนาดนั้นรู้เหมือนกันแต่ผมไม่พูดดีกว่า เพราะผมถือว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ เนี่ยครับ ท่านดูรอยด้านหลัง จะคิดเหมือนผมเปล่าผมว่าสวยและแท้นะครับพระองค์นี้ มีหลุม มีแอ่ง แต่ถ้าผู้บรรยายเก่งๆ ท่านสามารถอธิบายได้ว่าเป็นหลุมอย่างไร สวัสดีครับ